ต้องฟังเพลงใหม่เหมือนกลับชาติมารักประกอบภาพยนตร์คชจากนักร้องเซ็กซี่ปาบาบา Feat อ้อไพรัช ไฟร้อนแรงในการทำงานมีเยอะจริง ลุยงานเยอะจัง พลังงานล้นๆ ปาบาบา หรือปาเพียงฤทัยโกมารทัต ดารานักร้องเซ็กซี่ ซุ่มทำเพลงใหม่หลังจากก่อนหน้านี้ เคยปล่อยหลายเพลงมาให้ฟังกันแล้ว และล่าสุดกับเพลงใหม่เหมือนกับชาติมารักที่นำไปประกอบภาพยนตร์ด้วย ก็จะได้ฟังกันแล้วเปิดใจพร้อมรอยยิ้มสดใสไปเดินพรมแดงร่วมงานที่คานส์ฝรั่งเศส แล้วเลยไปเที่ยวต่อที่อังกฤษ เพิ่งกลับมาไทยได้ไม่นานค่ะ ตอนนี้ปาทำเพลงใหม่ชื่อ เหมือนกับชาติมารักเป็นเพลงประกอบหนังเรื่องคช Mahout ที่ปาลงทุนร่วมเขียนบทและร่วมเล่นด้วย และยังร้องเพลงประกอบหนังอีกด้วยค่ะ
ติดตามค่ะ ก็แอบดูน้องๆอยู่หลายคน ตัดสินใจไม่ถูกสวยทุกคนเลยเอ่อพี่คิดว่าถ้าจะไปเป็นตัวแทนของประเทศในอนาคตด้วยนะคะ น่าจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ที่สำคัญพี่ว่าเดี๋ยวนี้ภาษาก็สำคัญที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็มีความรอบรู้นะคะ แล้วก็อ่าที่สำคัญแน่นอนต้องมั่นใจในตัวเอง เวลาเราไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยเนาะ ค่ะ พี่ก็อยากจะเอ่อขอแสดงความยินดีนะคะกับเอ่อผู้ชนะเลิศนะคะ ก็ภูมิใจนะคะที่เอ่อผู้หญิงไทยที่จะได้ไปก้าวไปสู่ในเอ่อระดับนะคะระดับประเทศ แล้วก็อยากให้มีความมั่นใจนะคะไปด้วยความมั่นใจว่าเราสวยที่สุดนะคะค่ะตอนนี้พี่ก็เพิ่งเอ่อทำภาพยนตร์ไปนะคะหนึ่งเรื่องชื่อ อ่าภาษาไทยก็จะชื่อเรื่องโค้ชนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษจะใช้ชื่อว่ามาฮูดเป็นเรื่องเกี่ยวกับช้างก็ไปถ่ายทำที่จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยพี่จะส่งเข้าประกวดตามเทศกาลหนังต่างๆนะคะทั่วทั่วโลกเลยอ่าแล้วก็ปีหน้าถึงจะเข้ามาฉายในบ้านเราค่ะก็เพลงประกอบภาพยนตร์พี่ก็อ่าได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เองด้วยนะคะ
ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับด้านในห้องได้เลยนะครับ
จะชื่อเพลงเอ่อเหมือนกับชาติมารักนะคะ
เราจะเริ่มต้นการประกวดกันนะครับ ในช่วงนี้
จะเป็นเพลงที่
ขอเรียนเชิญทุกท่านด้านในวันนี้เตยพร้อมไหมครับพิธีกรภาคสนามสุดสวยของเรา
เอ่อมีกลิ่นไออีสานแล้วก็ดนตรีนะคะก็จะมี
มั่นใจมากนะครับพร้อมมาก
ซอแล้วก็จะมีเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีของอีสานเข้ามาด้วยนะคะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับด้านในห้องได้เลยนะครับ
เพราะว่าหนังเรื่องนี้เราถ่ายที่จังหวัดสุรินทร์ทั้งเรื่องเลย
เพื่อเตรียมเข้าสู่การประกวด Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับ
ก็จริงๆแล้วพี่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยโปรโมทเมืองไทยโดยเฉพาะ
หลังรายการรุ่งเหลืองไกรสอนทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ช้างไทยนะคะ
วันนี้ครูพี่ป๊อปบอกมั่นใจมากใช่ไหมครับมั่นใจ
โดยเฉพาะพี่เห็นตามข่าวทาง TikTok บ้าง แล้วก็
มั่นใจมากครับ
ทางตามโซเชียลมีเดียต่างๆที่
มั่นใจ
ช้างไทยเนี่ยไม่มีอาหารหรือว่าไม่คนเลี้ยงช้างเนี่ยไม่มีเงินพอที่จะดูแลเขาให้มีชีวิตที่ดี พี่ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยช่วยโปรโมทให้คนรู้จักกับช้างไทยมากขึ้น เพื่อจะได้มีเงินเข้ามาเลี้ยงดูเขามากขึ้น
เมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
ค่ะ ตอนนี้หนังเนี่ยถ่ายทำเสร็จแล้ว แล้วก็เริ่มส่งที่จะเข้าประกวดตามเทศกาลหนังต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้พยายามส่งไล่ก็มีแทบทุกเดือนเลยนะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้ทั่วโลกได้รู้จักกับช้างไทยของเรา แล้วก็ในหนังเรื่องนี้เนี่ยนอกจากมีช้างแล้ว เราก็จะมีการเขาเรียกว่าทอดกฐินช้าง แล้วก็มีพิธีกรรมของชาวกุย ซึ่งแม้กระทั่งตัวพี่เองอ่ะก็ไม่ค่อยได้เห็น ยังไม่ไม่ค่อยได้เห็นมากนะคะ ก็เลยอยากให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้เห็นพิธีพิธีของไทยอีกพิธีหนึ่งค่ะ เพลงใหม่น่ะก็จะเป็นเพลงต่อไป แต่ว่าเพลงเพลงที่จะปล่อยก่อนอ่าภายในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงสำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเพลงชื่อเพลงเหมือนเหมือนได้กลับชาติมารัก
ว่าแบบก็แบบในเนื้อหาเพลงก็จะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอ่าเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นภาพมิวสิกวิดีโอก็จะเป็นรูปนักร้อง แล้วก็จะเป็นภาพของในบางส่วนของภาพยนตร์
คนไทยจะได้ดูเมื่อไหร่คะ
คิดว่าเป็นปีหน้าค่ะ ต้องเป็นประมาณกลางปีหน้า
จะปล่อยเพลงออกมาก่อนเพื่อ
ใช่ค่ะ เพลงน่าจะปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะอ่ะอยากให้พี่ปาฝากภาพยนตร์ที่แบบว่าเราทุ่มทุนสร้างแล้วก็ซิงเกิลที่แบบว่าแต่งเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากจะขอฝากภาพยนตร์เรื่องคชนะคะ หรือภาษาอังกฤษชื่อเรื่อง Mahout ซึ่งเป็นเรื่องที่ปลาตั้งใจที่จะอยากจะช่วยโปรโมทเมืองไทยช้างไทยนะคะ ก็อยากให้คนไทยคอยติดตามกัน แต่กว่าจะได้ดูกันต้องรอประมาณปีหน้านะคะ เพราะตอนนี้กำลังส่งภาพยนตร์เรื่องนี้ประกวดตามเทศกาลหนังต่างๆ เพราะว่าการที่ส่งหนังประกวดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาหนังมาฉายได้ก่อน ถ้าเราฉายไปก่อนเราจะส่งประกวดไม่ได้ แล้วก็แต่ว่ายังไงเนี่ยปาจะปล่อยเพลงเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งในเพลงนี้มิวสิกวิดีโอก็จะมีภาพหลายๆหลายๆฉากเลยนะคะของภาพยนตร์ให้ชมเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ
อ่านอกจากงานในวงการบันเทิงขออนุญาตอัปเดตธุรกิจพี่ปาหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้พี่ปาทำอะไรบ้าง
ตอนนี้พี่ก็ทำภาพยนตร์ด้วย แล้วก็ทำเพลง และนอกจากนั้นก็ยังมีพวกอสังหาริมทรัพย์ ก็จะทำพวกซื้อขายที่ดินนะคะ ส่วนมากจะไปอยู่แถวเกาะสมุยแถวทางใต้
ค่ะอ่ะถ้าใครอยากติดตามซิงเกิลใหม่ของพี่แอน พี่แอนฝากช่องทางหน่อยค่ะ เอ้ยพี่ปาหนูพูดผิดพี่ปาพี่แอนพี่ปาขอโทษค่ะพี่ปา
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ถ้าอยากติดตามก็ดูได้เอ่อทาง YouTube นะคะ จะเป็นช่องปลาบลาบลานะคะ เพลง แล้วก็จะเป็นโซเชียลมีเดียจะเป็น Facebook นะคะ ปลาโกมารทัศน์ แล้วก็จะมี TikTok ก็จะเป็นปลาโกมารทัศน์เหมือนกัน แล้วก็เอ่อ Instagram จะเป็นปลาบลาบลา Official ค่ะ
โอเคค่ะ